สวัสดีครับพี่โลกออกไป
สุดยอดเลยสาธุ
ปืนนี้
สาธ
thanwa กับพ่อมาไหว้ปู่
ุ
ชาจารณสัมปันโนสุขโต
เวสสุวรรณ โอ้ เบิกเอาเลยครับพี่น้องผู้หลายตาดีดัน
โลกวิ อนุตต
บายบาย
โรโลกวิ
สวัสดีคร
มัสารถิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิอนุตตโรโลกวิสธมสารถิใครจะสู้กับกัน
บ
ใครจะมีพลังเยอะกว่ากันล่ะพ่อ
พ่อว่าน่าจะปู่นะ
แล้วใครจะทำลาย ใครจะทำลายสูงกว่ากัน
ปู่สิ
เพราะว่าอะไร
ปู่ควบคุมวิญญาณทุกสิ่งทุกอย่าง
ถ้าเขาทำตัวขีดแบบนี้เขาทำมาจากไม้ เขาทำจาก ไม้มันโล่หรืออะไร